ก็สรุปปีนี้ก่อนนะเศรษฐกิจปีนี้ครับปีนี้นะครับการขยายตัวเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ 2.2% นะอยู่ที่ 2.2% นะในปีนี้นะในภาพรวมทั้งประเทศนะครับซึ่งเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติมีการคาดการณ์ว่าปีนี้เศรษฐกิจเนี่ยไทยเนี่ยจะเติบโตเนี่ยประมาณ
อืม
2.5 ถึง 2.6%
อืม
แต่ตอนนี้ Q4 แล้วนะซึ่งยังไม่จบปีนะแต่ว่าแบงก์ชาติคาดการณ์มาแล้วว่าจะโตแค่ 2.2 นั่นก็แปลง่ายๆว่าเติบโตลดลงนั่นแหละลดประมาณการลงนั่นแหละแต่ว่าส่วนหนึ่งพี่ก็เข้าใจได้นะว่ามันก็อาจจะเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆนานาที่แบงก์ชาติไม่ได้คาดการณ์ไว้อะเบิร์ดนึกออกปะเช่นแบบ
อืม
tariff เช่นสงครามอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้ครับโอเคแต่ให้ดูนะว่าปีนี้นะครับหลักๆเนี่ย
อืม
ก็มันจะมามีอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์ของปีนี้นะปี68นี้นะครับนะก็ตัวที่โตเยอะๆเนี่ยจริงๆเป็นการลงทุนภาครัฐที่ปีนี้ลงทุนแบบค่อนข้างหนักในช่วงปลายปี
อืม
แล้วก็ส่งออกและบริการเนี่ยหนักมากโตเยอะมากเนี่ยโตตั้ง 8% นะเบิร์ตโตตั้ง 8% นะไฮไลท์นะคือปีนี้เบิร์ตส่งออกเนี่ยคือพระเอก
อืม อืม
ส่งออกคือพระเอกเพราะเนี่ยปีนี้มูลค่าการส่งออกสินค้านะครับนะเติบโตขึ้น 12% เบิร์ตปีนี้
อืม
เติบโตขึ้น 12% ทำให้ทั้งปีบวก2ได้เพราะคนนี้บวก 12% เก็ตปะ
อืม
แต่ปัญหาคือปีหน้าครับเบิร์ตนี่ดูพระเอกคนนี้จะเปลี่ยนจากกลายร่างเป็นผู้ร้ายละปีหน้า
เออน้อยทุกอย่างเลยนะปีหน้ารัฐก็ลงทุนน้อย
ใช่ ใช่เนี่ยจะให้ดูเบื้องต้นนะว่าปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ GDP เติบโตแค่ 1.5 เองดังนั้นเนี่ยนักลงทุนนะก็ต้องระวังไว้นิดนึงเบิร์ตว่าสิ่งว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยพี่คิดว่านะอาจจะดูแย่กว่าปีนี้ ความรู้สึกด้วยเราจะรู้สึกได้เลยเบิร์ตว่าในปีหน้าเนี่ยมันจะแย่กว่าปีนี้แน่ๆเบิร์ตแย่กว่าปีนี้แน่ๆประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เบิร์ตเห็นเลยนะครับว่ามันไม่มีพระเอกเลยเห็นปะ มันแบบตัวเลขมันน้อยๆน้อยๆน้อยๆหมดเลยอ่ะเนี่ยนำเข้าอันนี้ช่างมันนะครับแต่ว่าจะเห็นว่าภาคส่งออกเนี่ยเติบโตแค่ 0.6% เองนะครับแต่ว่าก็จะกลายมาเป็นนักท่องเที่ยวแทนนะที่จะกลับมาช่วยกลับมาเขาเรียกกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ไม่มากนักนะเพราะว่าปีนี้ท่องเที่ยวเนี่ยมัน drop ลงเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันแหละนะครับว่าคนจีนก็หายไปใช่ไหมครับประมาณนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็อาจจะมีการฟื้นตัวมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองเนี่ยฟื้นตัวมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง
อืม
7-8% ประมาณนี้นะก็อาจจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ภาพปีหน้าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็2ปีข้างหน้าคือปี70ด้วยนะครับปี70อาจจะไกลไปหน่อยแต่ว่าภาครัฐเนี่ยจะกลับมา อัดฉีดเพิ่มมากขึ้นนะอัดฉีดเพิ่มมากขึ้นนะครับหลักๆเป็นเพราะอย่างนี้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปี68เนี่ยมันงบประมาณเนี่ยมันถูกอัดลงมาค่อนข้างเยอะในช่วงปลายปีนะแต่ว่าเดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ยด้วยความที่เดี๋ยวเราต้องเลือกตั้งใหม่ใช่ปะ เดือนกุมภาใช่ไหมเดือนกุมภาแล้วก็กว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เรียกได้ว่างบประมาณปีหน้าเนี่ยมันก็ไม่มีเหลือแล้วนะแล้วก็ต้องไปนู่นแหละไปสิ้นปีแทนนะก็คือเป็นเดือนตุลาคมของปี69แทนก็จะเป็นปีงบประมาณของปีใหม่ของปี70ไปแทนเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคก็ทำให้ตัวเลขเนี่ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยเยอะนะครับในปีหน้า